السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله ครับเด็กๆลูกๆที่น่ารักนะครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานห้านะครับของอบีซอดิก เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับกิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่าเกิดวันไหนเกิดเดือนไหนกันเลยนะครับเรามาทายวันเดือนวันเกิดเดือนเกิดกันโดยใช้คณิตศาสตร์นะครับย้ำนะครับคณิตศาสตร์ล้วนๆนะครับมันเราสามารถเอากิจกรรมนี้ไปเล่นกับใครก็ได้นะครับเริ่มเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ให้พวกเรานึกถึงเดือนนะครับเดือนทั้งหมดมันมีอยู่สิบสองเดือนเพราะฉะนั้นตัวเลขหนึ่งถึงสิบสองเป็นตัวเลขประจำเดือนนะครับเช่น มกราครับ กุมภาครับ มีนาครับ เมษาครับ พฤษภาเอ่อมิถุนาครับ ไปจนถึงอะไรต่อครับ June July July นะครับ June July แล้วก็ August A U G August September September October November December December นะครับ โอเคตัวเลขเหล่านี้ มกราก็หนึ่งกุมภาก็สอง สาม สี่ ห้านึกตัวเลขมีใครเกิดเดือนไหนนึกไว้เลยครับ ใครเกิดเดือนไหนนึกไว้เลย ใครเกิดเดือนไหนจำไว้นะครับ คงไม่หลงนะครับวันเกิดตัวเองครับแปด อ่าเก้า สิบ สิบเอ็ด จนถึงเดือนสิบสองอ่ะใครเกิดเดือนไหนก็คิดไว้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับ เพราะนั้นใครเกิดเดือนหนึ่งครับ คิดไว้เลยอ่าใครเกิดเดือนไหนอ่ะเราจะมาสมมุติกันนะครับ สมมุติว่าเกิดเดือนหนึ่งนะครับสมมติว่าเกิดเดือนหนึ่ง ให้คำนวณเลยครับเอาหนึ่งตั้งครับสมมติว่าเอาเกิดเดือนแจนนะครับ แจนก็คือหนึ่งนะครับอ่ะเอาหนึ่งตั้งครับ หนึ่ง เขาบอกว่าให้เอาหนึ่งไปคูณห้าครับทำเลยครับหนึ่งคูณห้าทำไปพร้อมกันเลยครับ หนึ่งคูณห้าครับ คำนวณแล้วมันได้เท่ากับห้านะครับ ห้าก็เอาไปทำอะไรต่อครับห้าไปบวกกับเจ็ดครับ ได้เท่ากับสิบสองนะครับ จากนั้นครับเอาสิบสองมาทำอะไรต่อครับสิบสองไปคูณ สี่ครับ สอง สี่ได้เท่าไหร่สี่สิบแปดครับ จากนั้นครับเอาสี่สิบแปดไปทำอะไรต่อครับสี่สิบแปดไป สี่สิบแปดไปบวก สี่สิบแปดไปบวกนะครับบวก สิบสามนะครับ สิบสามได้เท่าไหร่ครับได้หกสิบเอ็ดครับ จากนั้นครับเอาหกสิบเอ็ดไปทำอะไรต่อครับหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดไปคูณห้านะครับ ได้เท่าไหร่ครับได้สามร้อยห้าครับ จากนั้นครับ เอาสามร้อยห้า ไปบวกกับ วันเกิดนะครับสมมุติว่าเกิดวันที่หกก็เอาไปบวกหกคำตอบก็คือสามร้อย สิบเอ็ด ทีนี้เมื่อทราบผลว่าเท่ากับ เท่าไหร่นะครับสามร้อยสิบเอ็ด ตอบได้ทันทีเลยครับว่า เขาเกิด วันที่เท่าไหร่ครับเกิดวันที่หกครับเดือนเท่าไหร่ครับเดือนมกราครับ นี่ แค่นี้นะครับ เก่งไหมล่ะครับ เราก็สามารถทายได้ครับลองเล่นดูนะครับ อยากทายว่า อาบีเกิดวันที่เท่าไหร่ทายได้ครับเดือนอะไรทายได้ครับแค่ตามตามขั้นตอนนี้นะครับลองไปทำดูนะครับเด็กๆเดี๋ยวเราก็จะ สนุกกับกิจกรรมคณิตศาสตร์ไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมเกิดวันไหนเกิดเดือนอะไรกัน ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ